Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม ว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักรวมถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะ เราจะขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกร อดีตเป็นยังไงบ้างเอ่ยเจ็ดถ้วย ไพ่ถ้วยคือไพ่แห่งความรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องความรักมากกว่านะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ สองไม้ อัศวินถือไม้ ควีนถือไม้นะคะ หรือราชินีถือไม้นั่นเองนะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกตัวตนของคุณในอดีตนั้นสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คุณมีความปรารถนามีความคาดหวังในเรื่องของความรักเยอะนะ ในอดีตนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะคาดหวังมากเกินไปนะ ในเรื่องของความรัก คาดหวังว่าคนรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คาดหวังว่าความรักจะต้องประสบความสำเร็จ คาดหวังว่าความรักจะต้องเอ่อมีโมเมนต์แบบหวานๆ อยากได้ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความคาดหวังสูงมากนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สำหรับตัวชาวราศีมังกรเองนะ อ่ามันเหมือนเป็นความการวาดฝันวาดวิมานไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ความรัก ต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เออมันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมานะ หรือบางคนอาจจะมีการสำเร็จการศึกษา มีอะไรอ่ะ มีงานมงคลนะคะ หรือมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการได้รับงานใหม่ การได้ทำงานใหม่ หรือว่าการได้ เอ่อ เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มอาจจะมีบางคนอาจจะสร้างบ้านนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ เพราะว่าไม้มันเป็นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ คือพูดง่ายๆชาวราศีมังกรทำงานทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีความมั่นคงสูงสุดในชีวิตนะ นี่คือสิ่งที่ชาวราศีมังกรคาดหวังเอาไว้อย่างมากนะ ในอดีตที่ผ่านมา ต่อมาสองไม้นะคะไพ่สองไม้นะจากที่มองมองดูในไพ่นะที่ มองเห็นได้ชัดเลยในเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะบางคนอาจจะ มองไปในการทำงานวันนี้ไม่ใช่เพื่อทำงานเฉพาะ ให้กับตัวเองในวันนี้แต่มองไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าตัวเองจะต้องมีตำแหน่งที่มันดีขึ้นนะคะจะต้องได้รับงานที่มันดีขึ้นหรือ รับงานที่มันแบบ อาจจะสบายขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นคือพูดง่ายๆทำงานหนักในวันนี้เพื่อที่จะให้เจ้านายถูกใจหรือว่า เป็นที่ถูกใจนะคะทำให้ตัวเองได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งว่างั้นเถอะเนาะนั่นคือไพ่ในอดีตสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วตัวชาวราศีมังกรเองนะบางท่านอันนี้ย้ำเลยนะคะบางท่าน มีการคบหาอยู่กับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะ แล้ว อีกคนนึงนะชาวราศีมังกรมองไปถึงอนาคตร่วมกันกับเขานะ อ่าแล้วอีกคนนึงแค่คบเพราะว่าเขาใช่เพราะว่าเขาดีนะ เขาคือสิ่งดีๆอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้กับชาวราศีมังกรนะคะอันนี้เป็นดวงสำหรับบางท่านนะที่กำลังคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันเนาะมันเป็นการอ่านไพ่แบบรวมๆนะ ต่อมาอัศวินถือไม้นะคะอัศวินถือไม้นั้น มันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะชาวราศีมังกรมีความรับผิดชอบดีนะในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของ อะไรก็ตามที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคุณจะเป็นคนที่ทำงานเก่งและรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายดีมากนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะจากที่ดูๆในไพ่นะ รู้สึกว่าถ้าชาวราศีมังกรบางท่านนะคะที่ กำลังแอบชอบใครหรือว่ากำลังตามจีบใครอยู่นะคุณลุกหนักมากนะคะจีบหนักมากจีบทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้เขามาเป็นแฟนนะคะประมาณลุกมากนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะสำหรับชาวราศีมังกร หรือพูดง่ายๆว่าชาวราศีมังกรโดนจีบหนักมากเช่นเดียวกันนะอาจมันไพ่มันสามารถสลับกันได้ถ้าคุณไม่ไปจีบเขาเขาก็อาจจะลุกจีบคุณแบบหนักมากนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมาเป็นไพ่ราชินีถือไม้ มันเป็นไพ่ดีอีกไพ่ใบหนึ่งนะคะส่วนมากแล้วชาวราศีมังกรนั้นได้ไพ่ไม้หรือว่ามันเป็นไพ่แห่งธาตุไฟ ตั้งสี่ไพ่แน่นะคะแล้วก็ได้ไพ่ถ้วยหนึ่งหนึ่งใบนะนั่นหมายความว่าในอดีตนั้นชาวราศีมังกรบางท่านมีการคบหาอยู่กับชาวราศีธาตุไฟนะ และก็ธาตุน้ำนะคะ ที่เด่นเด่นชัดเลยคือชาวราศีมังกรจะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ ปะปายนะคะอาจจะไม่เยอะมาก มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ว่าธาตุไฟมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรมาก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคือมันแสดงให้เห็นว่าตัวตนชาวราศีมังกรในอดีตนั้นคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ ถ้าคุณมีเจ้านายนะที่เป็นผู้หญิงนะคะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเขาเอ็นดูในการทำงานคุณเพราะว่าคุณมีความรับผิดชอบนะคะจะทำอะไรคุณก็จะทำให้ประสบความสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายทุกอย่างเลยนะคะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่อู้งานไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ทิ้งงานกลางคันนะถือ ถือว่าถ้าคุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะ เขาก็จะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะอันนี้ไพ่ในอดีตสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมาเราจะไปดู ในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีมังกร ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูไพ่ในปัจจุบันนะคะ The Devil ได้ไพ่ประจำราศีของตัวเองเลยนะสำหรับชาวราศีมังกร Third Party หกมาหกดาบนะคะแล้วก็เก้าเหรียญ ต่อมา The Fool เอ่อโอเคคุณได้ไพ่ Major Arcana สองใบจากทั้งห้าใบที่เราเปิดนะคะ นี่คือไพ่ทั้งหมดในปัจจุบันของชาวราศีมังกรเรามาดูที่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีของตัวเองด้วยนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อรู้สึกว่านะถ้าในช่วงนี้คุณได้เจอกับใครแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่าลุ่มหลง หลงเขาเป็นพิเศษนะอยากทำอะไรดีๆเพื่อเขาอยากจะ รู้สึกว่าโอ้ทำไมหลงคนนี้จังเลยประมาณนั้นนะคะมัน มันเป็นบ่วงที่คุณสองคนที่จะต้องได้มาเจอกันในช่วงระยะเวลานี้นะในปัจจุบันนะคุณสองคนได้ทำกรรมไม่ว่าจะสิ่งที่ดีๆร่วมกันหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายหรือว่าอะไรก็ตามในอดีตชาตินะรวมถึงในชาตินี้ด้วยคุณสองคนได้มาเจอกันเพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันเหมือนเป็นบ่วงที่แบบ คล้องคอคุณสองคนให้มาเจอกันในช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วทำให้ชาวราศีมังกรในช่วงนี้อาจจะเกิดความลุ่มหลงได้ง่ายๆ นะ แล้วก็มีบางคนนะคะ อาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆ มีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกด้วยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยเนาะ อ่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์แบบอาจจะเข้ามาหลอกชาวราศีมังกรได้นะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรระมัดระวังไว้ด้วยนะในในปัจจุบันนี้นะ ต่อมา Third Party นะคะ เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ คือชาวราศีมังกรนะ ในช่วงปัจจุบันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนเก่าๆนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนะ เป็นเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ อาจจะติดต่อผ่านเข้ามาทางเพื่อนของเพื่อนของคุณหรือว่าอะไรก็ตามนะ แต่ในช่วงนี้เขามีการส่องส่องคุณดูบ้างแล้วว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ชีวิตคุณมีความสุขดีหรือเปล่านะคะ จากที่ห่างหายกันไปชักระยะเวลาหนึ่งนะ เขาก็อยากกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกร แต่เขาก็มองคุณตลอดนะ นะคะ คนคนนี้เขามองคุณตลอดนะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนรักเก่าหรือเขาจะเป็นคนรักเก่าคุณไปแล้ว เขาก็ยังรู้สึกว่ามีความผูกพัน มีความห่วงใยให้กับชาวราศีมังกรอยู่นะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมานะคะ ต่อมา เป็นไพ่หกดาบนะคะ ที่แสดงถึงว่าตัวชาวราศีมังกรบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือตามครอบครัวไปนะคะ อาจจะย้ายออกไปเพื่อที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวชาวราศีมังกรในช่วงนี้ชีพจรจะลงเท้านะ จะชอบเดินทางอาจจะไปทำงานหรือว่าอาจจะไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะ คุณเป็นคนที่จะต้องเดินทางตลอดนะในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญนะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้น คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect ด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานนะ คุณดูเหมือนเป็นคนที่ perfect มากนะ ในสายตาของคนอื่นๆนะคะ แล้วคนอื่นๆมองคุณ โอ้โห คนคนนี้ดู perfect จังเลย หน้าที่การงานดี เงินทองมี มีเงินเก็บ มีเงินใช้นะคะ เป็นคนที่บุคลิกดีนะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะจิตใจ หน้าตาสดใสเบิกบานดีในช่วงนี้นะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วนะตัวชาวราศีมังกรถึงแม้ว่าคนจะมองเขาแค่ภายนอกว่าเออเขาดูมีความสุขดีกับตัวเองนะบางท่านอาจจะยังไม่มีคู่นะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามีความสุขอยู่กับชีวิตโสดนะแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆชาวราศีมังกรนั้นคุณเป็นคนที่ยังขาดในเรื่องความรักนะคะถึงแม้ว่า ใครต่อใครจะมองคุณว่าคุณเป็นคนโสดที่ดูแฮปปี้แต่ในใจลึกๆคุณโหยหาความรักมาก นะอันนี้คือภายในใจลึกๆจิตใต้สำนึกของชาวราศีมังกรบางท่านที่ โหยหาในเรื่องของความรักนะคะแต่มันมีแต่ด้วย ชาวราศีมังกรบางท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะคุณมีทุกอย่างคุณดูเหมือน perfect นะคู่ของคุณก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีแต่ในใจลึกๆคุณก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับความรักครั้งนี้นะนะมันยังเหมือนมันยังมีความ ช่องว่างในความรักครั้งนี้อยู่นะอันนี้คือ อความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีมังกร ต่อมาคือ The Fool นะคะ ไพ่ The Fool นะคือเข้าใจง่ายๆเลยนะคือคนที่ชอบเดินทางนะคะคนที่ชอบเขาเรียกว่าชอบเสี่ยงชอบ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะ นะคะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะอันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ บางคนในช่วงนี้อาจจะรอเพราะว่าในเรื่องของการอนุมัติหรือว่าในเรื่องของการเปิดประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ เร็วๆนี้นะคะในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วชาวราศีมังกรบางท่านอันนี้ย้ำนะชาวราศีมังกรบางท่านยังรู้สึกว่ามีความเจ้าสำราญรักความอิสระนะคะ ตัวเองอยากทำอะไรก็ทำนะในช่วงนี้นะคะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงด้วยนะ แล้วความเป็นเจ้าสำราญนี่แหละทำให้คุณเป็นคนที่ friendly นะทำให้คนชอบเข้าหาคุณถึงทำให้คนมองว่าคุณบางครั้งนั้นคุณดูเจ้าชู้ได้นะในสายตาของใครๆหลายๆคนเพราะว่าคุณมีความเป็น friendly นะคะ ต่อมา สำหรับชาวราศีมังกรในอนาคต จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่เจ็ดถ้วย ว้าว เก้าดาบ สี่ไม้เท้า The Chariot และก็ Page of Wands นะคะ ในส่วนนี้ ห้าไพ่นี้คือไพ่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรนะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะ ที่ชาวราศีมังกรได้คือไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองไพ่ถ้วยส่วนมากแล้วจะเน้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ รู้สึกว่าบางคนวาดฝันวาดวิมานไว้เรียบร้อยแล้วว่าเออความรักของฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มีความวาดฝันว่าจะ เอ่อ มีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีร่วมกันกับคนรักนะคะ เป็นการ เอ่อ คุณมีความฝันที่ดีนะในช่วงอนาคตนะสำหรับชาวราศีมังกร ถ้าคุณอยากให้สิ่งที่คุณคาดหวังหรือคุณที่สิ่งที่คุณวาดหวังไว้นั้นเป็นความจริง ก็แค่ใช้ความพยายามนะ ใช้ความ มุ่งมานะทำสิ่งต่างๆให้มันสามารถเกิดขึ้นได้ มันไม่ใช่เป็นแค่เพียงความฝันนะ เอ่อ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูง มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณวาดฝันไว้จะประสบความสำเร็จด้วยนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ เอ่อ สี่ไม้ด้วย นั่นหมายความว่าไพ่สี่ไม้มันจะทำให้เกิดที่เรื่อง เอ่อ น่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วก็คุณมีความมั่นคงในชีวิตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เอ่อ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ ที่เราเห็นไพ่ใบนี้อาจจะเครียดๆหน่อยนะ บางคนอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับด้วยซ้ำไปนะ คิดมาก คิดวนไป มัน มันคิดซ้ำๆนะ บางทีคนเรามันคิดวิตกกังวล แล้วก็คิดซ้ำๆว่าเออ บางทีคนเราก็ชอบกังวลในสิ่งที่ยังไม่ ไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้คือข้อเสียของคนที่ชอบคิดมากนะ จริงๆนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรในอนาคตนะคะ ให้ ลดความคิดมากลงไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าจะทำให้คุณนั้น เอ่อ รีแลกซ์มากขึ้นนะคะ ทำให้คุณ enjoy กับชีวิตแล้วทำให้คุณนั้นนอนหลับนะ ไม่ต้องคิดอะไรซ้ำๆเดิมๆ กลับไปกลับมาตลอดเวลานะ คนเรามันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรผิดพลาดได้ ไม่ว่าในเรื่องความรัก หรือว่าในเรื่องในชีวิต หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ จงให้อภัยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำผิด หรือว่าเคยทำ อะไรยังไงนะคะ ก็ให้อภัยตัวเองนะ อย่าให้อภัยคนอื่นบ่อยกว่าให้อภัยตัวเองนะ อย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เอ่อสอนตัวเองได้ดีมากที่สุดนะคะ แล้วไพ่ สี่ไม้ที่เราอธิบายไปแล้ว เพราะว่าถ้าคุณมีความฝัน คุณจึงมีความมั่นคงในชีวิตนะ คนเราต้องมีความฝัน ความฝันเป็นส่วนหนึ่งของความหวังนะ มีความหวังจึงทำให้เรามีแรงผลักดันในชีวิต ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในชีวิตสำหรับชาวราศีมังกร ต่อมาไพ่เดอะชาร์ลอตเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าในอนาคตนะคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ที่เป็นชาวราศีกรกฎที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะมีสองบุคลิกหน่อยนะ เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายใจหายเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ รักใครรักจริงนะคะ เขาจะเป็นคนประมาณนั้นนะ อืมจะดื้อหน่อยนะบางครั้งนะคะ คนคนนี้ Page of Wands นะ เป็นไพ่ไม้ที่แสดงถึงในเรื่องของการทำงาน คุณมีความคาดหวังมากนะ ในเรื่องของการทำงานนะ รวมไปถึงในเรื่องความรักเช่นเดียวกัน คุณมีความคาดหวังไว้ให้ความรักนั้น มันประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวคนรัก ก็อาจจะสูงมากเกินไปเนาะ ขอให้คุณลดเพดานของความคาดหวังในตัวคนรักลงบ้างนะ ในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันนะ หวังมากก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะผิดหวังมากเช่นเดียวกัน ขอให้เราเดินทางสายกลางดีที่สุดนะ หวังครึ่งไม่หวังครึ่งนะคะ ต่อมาเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกร หกไม้เท้า The Hermit และก็ไพ่เดทนะคะ เรามาดูที่ไพ่หกไม้เท้านะ มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นจริงๆด้วยแหละสำหรับชาวราศีมังกรในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคือตัวชาวราศีมังกรเองนะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เลื่อนฐานะทางความสัมพันธ์ นะคะจากที่เป็นเพื่อนจากที่เป็นคนที่ปรึกษาจากที่เป็นคนคุยเฉยๆอาจจะเลื่อนขั้นไปเป็นแฟน อะไรอย่างนี้นะคะบางคนอาจจะมีการมีข่าวดีด้วยซ้ำไปอาจจะเลื่อนขั้นไปเป็นสามีภรรยากันด้วยซ้ำไปนะ อ่ามันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นจริงๆนะในอนาคตสำหรับตัวชาวราศีมังกรเองนะคะแล้วจะมีผู้คนมากหน้าหลายตามาแสดงความยินดีกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ ทำจริงนะเวลาจะทำอะไรคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรมุ่งมั่นในการทำงานบางครั้งอาจจะดูเป็นคนเครียดๆอยู่บ้างเนาะ แต่ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะและไม่ลดละความพยายามไม่ง่าย ต่อมา The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกัน เอ่อมันเหมือนความรู้สึกว่าชาวราศีกันจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนะในอนาคตนะคะ เอ่อเข้ามาในรูปแบบของอาจจะเป็นคนที่ ให้คำปรึกษานะคะหรือชี้ทางสว่างให้กับชาวราศีมังกรนะคะเหมือนเหมือนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่รู้ใจเป็นคนที่สามารถเข้าใจชาวราศีมังกรนะสำหรับชาวราศีกันที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรในอนาคต แล้วในช่วงอนาคตนะรู้สึกว่าจากที่ดู ไพ่นะ ก็ ชาวราศีมังกรบางท่านมีความรู้สึกว่าโลกส่วนตัวสูงมาก นะคะแล้วเป็นคนที่รักสันโดษนะคะชอบใช้ชีวิตแบบแบบอะไรเงียบสงบอะไรประมาณนี้นะคะมีโลกส่วนตัวสูงว่างั้นเหอะเนาะ ต่อมาไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวชาวราศีมังกรเองจะได้พบกับคนคนนี้เช่นเดียวกันนะคนที่เกิดกับชาวคนที่ จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะคือชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วเขาเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่าง หรือเข้ามาเยียวยาความรู้สึก บางคนอาจจะอกหักหรือว่าอะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรเขาจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ มันเป็นเหมือนยารักษาใจอะนะคะคนคนนี้นะ ถ้าไม่ใช่ชาวราศีพิจิกนะคะก็อาจจะเป็นคนที่บุคลิกแบบ เอ่อ เหมือนเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะเข้าใจชีวิตคุณมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณดีขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณ move on ไปข้างหน้าได้เพื่อที่จะทำให้คุณรู้คุณค่าว่าชีวิตคุณนั้นมีความสุขและมีคุณค่ามากแค่ไหนว่าคุณเป็นเพชรคุณไม่ใช่ก้อนหินอะไรประมาณนี้นะคะคนคนนี้คือเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีค่า นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ